เมื่อเธอรู้ตัวว่ากำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เธอจึงทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะหาแฟนใหม่มาให้แฟนตัวเอง แต่ดูเหมือนการกระทำของเธอจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง เปิดเรื่องมาที่แอบบี้ เธอเพิ่งได้รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคมะเร็งเมื่อไม่นานมานี้เอง เวลาของเธอเหลือไม่มาก สิ่งที่เธอคิดได้ตอนนี้คือไประบายความอัดอั้นกับชมรมคนที่ป่วยเช่นเดียวกันกับเธอ และอีกอย่างคือหาแฟนใหม่ให้กับแซมแฟนหนุ่มของเธอ เพื่อตอนที่เธอไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเขาจะได้ไม่ต้องเหงา ที่ชมรมแอบบี้ได้รู้จักกับคุณลุงที่มีชื่อว่าไมรอน แม้เขาไม่ได้พยายามหาสามีใหม่ให้กับภรรยาเหมือนอย่างที่แอบบี้ทำแต่ไมรอนก็รักภรรยาของเขาสุดหัวใจ และเมื่อเขาตายก็อยากจะให้ภรรยาได้เจอคนที่ดีๆเช่นเดียวกัน นั่นทำให้ไมรอนกับแอบบี้ค่อนข้างจะคุยถูกคอกันมากๆ และไมรอนก็อาสาว่าจะช่วยให้แอบบี้หาแฟนใหม่ให้แซมจนสำเร็จอีกด้วย แอบบี้ปัดแอปหาคู่ แล้วนัดสาวมาคุยคนแล้วคนเล่า แต่พอสาวๆได้รู้ว่าแอบบี้ทำแบบนี้ โดยไม่ถามความสมัครใจกับแซมเลยสักคำ สาวๆพวกนั้นก็รู้จะถอนตัวออกไปหมด จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งแอบบี้ปัดแอปอีกครั้ง แล้วนัดสาวคนหนึ่งมาที่ร้านกาแฟ แล้วก็อีรอบเดิม สาวคนนั้นก็ถอนตัวไปไม่ต่างจากคนอื่นๆ แอบบี้รู้สึก fail มากๆ จนใจลอยทำแก้วกาแฟตกพื้นครับ เด็กเสิร์ฟได้วิ่งมาทำความสะอาดให้ เด็กเสิร์ฟคนนั้นมีชื่อว่ามีรา หลังทำความสะอาดเสร็จ เธอบอกแอบบี้ว่า ฉันรู้ดีว่าไม่สมควรที่จะก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของลูกค้า แต่ฉันอยากเสนอความคิดดีๆค่ะ คุณจะหาแฟนใหม่ให้กับแฟนของคุณใช่ไหมคะ งั้นตอนดึกมาที่งานเปิดตัวงานศิลปะของฉันสิ ที่นี่สาวๆมาเยอะนะ แฟนคุณอาจจะเจอคนที่ใช่ที่นี่ก็ได้ เมื่อแอบบี้ได้ยินดังนั้น ก็รับข้อเสนอทันที ตกดึกแอบบี้จัดแจงแต่งตัวแซมซะหล่อเนียบ แล้วก็บอกให้เขาไปที่งานศิลปะ แซมผู้ซึ่งไม่ได้สันทัดเรื่องศิลปะเลยแม้แต่น้อย ส่วนเรื่องจีบหญิง skill ก็แทบจะเป็นศูนย์ ก็ยืนงงๆอยู่ในงานอยู่เพียงลำพัง มีราเห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารครับ เลยตัดสินใจเดินมาคุยด้วย ทั้งคู่ดูจะคุยกันถูกคอเลยทีเดียว จนกระทั่งมีราเผลอหลุดปากพูดเรื่องที่แอบบี้พยายามหาแฟนใหม่ให้กับแซม เพราะเธอเข้าใจว่าแซมรู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับ แต่ความจริงแซมไม่รู้เรื่องแผนการในครั้งนี้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเขาได้รู้ว่าทั้งหมดนี้คือแผนการของแอบบี้เขาก็มุ่งหน้ากลับบ้านมาทันที พอถึงบ้านแซมก็บอกไปตรงๆเลยว่า เขารู้สึกแย่มากที่แอบบี้วางแผนลับหลังเขาแบบนี้ แล้วก็บอกอีกว่าในโลกนี้ไม่มีคนที่ใช่สำหรับผมอีกแล้ว เพราะคนที่ใช่ก็คือคุณไงแอบบี้ แล้วทั้งคู่ก็ร้องห่มร้องไห้และนอนกอดกันทั้งคืน วันรุ่งขึ้น แซมกะว่าจะขายแหวนหมั้นของตัวเอง เพื่อเอาเงินมารักษาแอบบี้ เมื่อแอบบี้ได้รู้เรื่องนี้เข้า เธอก็รีบเข้าขัดขวางแซมทันทีครับ เพราะแหวนหมั้นนั้นมันเป็นเครื่องยืนยันสายสัมพันธ์ของพวกเขาสองคน นั่นจึงทำให้ทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกันครับ แล้วจบด้วยการแยกกันอยู่สักพักในที่สุด หลังจากนั้นแซมก็ไปเมากับเพื่อนที่ร้านเหล้า พอเหล้าเข้าปาก skill ม่อสาวก็มาครับ พอม่อเสร็จเขาก็ตัดสินใจกลับบ้านไปง้อแอบบี้ พอถึงบ้านแอบบี้ก็ได้กลิ่นเหล้าหึงเลยครับ จึงถามแซมว่าไปไหนมา แซมก็ตอบตามตรงว่าไปร้านเหล้ามา แล้วก็ได้คุยกับสาวๆตามที่แอบบี้ต้องการอีกด้วย พอแอบบี้ได้ยินดังนั้นแทนที่จะดีใจ เธอก็กลับรู้สึกหึงขึ้นมาซะอย่างนั้น แอบบี้จึงบอกแซมว่าอย่ามาแตะต้องฉันนะ ฉันอยากจะอยู่คนเดียว แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าแซมเลยครับ เวลาผ่านไปหลายวัน อาการแอบบี้แย่ลงเรื่อยๆ เธอเครียดมาก จึงกลับไปที่ชมรมคนป่วยอีกครั้ง แต่วันนี้ไมรอนไม่อยู่ แอบบี้ถามทุกคนว่าไมรอนไปไหน จนได้รู้ว่าไมรอนเสียชีวิตแล้วครับ แอบบี้เสียใจมาก และมาที่บ้านของไมรอนเพื่อมาร่วมงานศพ ภรรยาของไมรอนบอกว่าไมรอนฝากข้อความก่อนตายไว้ให้กับแอบบี้ด้วย เขาบอกว่าเธอเอาแต่กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแซม แต่เธอกำลังพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไป นั่นก็คือปัจจุบันยังไงล่ะ เมื่อได้ยินดังนั้นแอบบี้ก็ได้สติ และรีบมุ่งหน้ากลับไปคืนดีกับแซมทันที เธอขอโทษในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไม่ดีกับแซมไว้ เมื่อได้ยินแบบนั้นแซมยิ้มออกมา แล้วเซอร์ไพรส์แอบบี้ด้วยการขอเธอแต่งงานครับ แอบบี้ซึ้งใจมากถึงขนาดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ งานแต่งงานคือสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่ปรารถนามาโดยตลอด พอถึงวันงาน ทุกอย่างถูกจัดแจงเรียบร้อย แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือแอบบี้เจ้าสาวของงานนี้ครับ เธอได้ตายลงอย่างสงบ เธอไม่ต้องทนทรมานเพราะโรคร้ายอีกต่อไปแล้ว แม้จะไม่มีแอบบี้แต่แซมก็ตัดสินใจว่าจะจัดงานแต่งงานตามกำหนดการเดิม แขกทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตา แซมในฐานะเจ้าบ่าวถือจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาบนเวที ในนั้นเขียนให้กำลังใจคนที่สำคัญในชีวิตของแอบบี้ทุกคน แล้วทิ้งท้ายถึงแซมครับ แซม ฉันรู้สึกว่าฉันคงจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงวันสำคัญของเรา แต่ฉันอยากจัดงานแต่งงานตามเดิม เพราะฉันคิดว่าคุณอาจจะต้องการคนมาคอยอยู่เป็นเพื่อนนะคะ การได้รักคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน คุณจะผ่านมันไปได้ค่ะแซม และพบกันใหม่ จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไปถึง 6.4 คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่มีชื่อว่า Irreplaceable You ไม่มีใครแทนเธอได้